นี่คุณ
นะ
เห็นไหมที่ผมใส่ในวันนี้
รอเลยสิเรื่องนี้จะพูดอ่ะ
เรื่องนี้ครับผมทีมชาติไทยของเรานะฮะวันนี้นะครับเตะแน่นอนนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจนะครับ ถึงบอลไทยนะครับ คืนนี้จะลงเตะกับ UAE ครับ
ครับ
ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับที่
อาบูดาบี
อะไรอาบูดาบีนะครับผมหลังจากที่แพ้เนี่ย มาแล้ว 2 นัดครับผมซาอุกับญี่ปุ่นนะครับผมแพ้มา 2 นัดแล้วนะฮะยังไม่ได้ประตูเลยแต่โค้ชซิโก้เนี่ยก็ยังยืนยันที่จะสู้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับนักเตะทีมชาติไทยนะครับก็สภาพเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมอย่างแน่นอน เพราะว่าไปเก็บตัวที่นู่นแล้วนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ด้วยกันนะครับผม นักเตะก็จะลงครบกันอย่างแน่นอนนะครับนักเตะหลักๆก็มีสารัชอยู่เย็นนะครับเมสซี่เจนะครับ ชาลีซับปุยนะครับผมธีราทรบุญมาทันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอ UAE มาแล้วนะครับ7 นัดด้วยกันนะครับผม UAE ชนะไทยไป 5 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้ง และไทยก็ชนะไปแค่ครั้งเดียวนะครับผม นี่ แต่ฟีฟ่านะครับก็ประกาศออกมาว่ามีแผนที่จะเพิ่มให้ทีมชาติในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยจากเดิม 32 ทีมนะครับให้เป็น 48 ทีม และจะสรุปภายในปี 2017 นะครับผมซึ่งฟุตบอลโลกเนี่ยจะมีแข่งปี 2018 นะครับผมถ้าเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ทีมชาติไทยได้มีโอกาสมากขึ้น แต่ต้องทำผลงานให้ออกมาดีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับผมวันนี้ 5 ทุ่มครึ่งครับผม
อืม
5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
5 ทุ่มนะคะแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากซ้อมเสร็จนะคะโค้ชซิโก้แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอ่ะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เมสซี่เจอายุครบ
ครับพี่ ครับ
23 ปีนะคะพี่ซิโก้เขาก็แกล้งอ่ะ
ครับ แกล้งไงพี่
มีเซตสถานการณ์นิดนึงทำเป็นดุนักเตะเรื่องเล่นเกมแล้วก็บอกให้เมสซี่เจแยกห้องไปนอนคนเดียว
อืม อืม
นี่ไงเนี่ย
เขาก็มีดูเสร็จปั๊บก็ให้ผู้ช่วยมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
นี่
เฮ้ยมีกระดาษโปรยด้วยอ่ะ
มีกระดาษโปรยด้วย
มีเปเปอร์ชูด
น่ารักนะมีเซอร์ไพรส์กัน
ใช่ครับผม
นี่นอกจากเขาเซอร์ไพรส์กันแล้ว นี่หวานใจคุณเมย์พิชญ์นาฏมีลงรูปในอินสตาแกรมนะคะ แล้วก็อวยพรวันเกิด แล้วก็เขียนข้อความแบบหวานมากเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะเขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ
อืม
baby
เบบี
ไม่มี
ทำไมเกิดช้าแบบนี้
น่ารักอ่ะ
<laughs> ฉันรอเธอมานานมาก
อ่า
รอมานานมากเลยรู้ไหมแต่ไม่เป็นไรมาช้ายังดีกว่าไม่มา
ครับ
วันเกิดปีนี้เมย์ขอให้ baby มีความสุข
เบ บี
top form ในทุกนัดที่ได้ลงแข่ง
ค่ะ
ได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศมีเงินเยอะๆ ดูแลพ่อแม่ให้สบาย ได้ทุกอย่างอย่างที่หวังนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนตลอดไป ถึงแม้วันเกิดปีนี้เราจะไม่ได้อยู่ฉลองด้วยกัน แต่จำไว้นะ ทุกวินาทีใจฉันอยู่กับเธอ
ว้ายไม่ได้อยู่ตรงไหนใจอยู่กับเธอ
I love you for the rest of my life. Happy birthday งดฝากทุกอย่างยกเว้นคำอวยพรวันเกิดเจนะคะ แล้วก็มีการแฮชแท็กมีแฟนแล้วรักแฟนม
นี
อ๋อเออใช่ใช่เขาจะแฮชแท็กนี้ทุกรูป
กโอ้ ย สวีทอ่ะ
มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
baby น่ารักนะเหมือนแบบเป็น
เออ
baby เหมือนแบบแฮมสเตอร์ตัวเล็ก
เป็นลิงน้อยอะลิงน้อย
ไม่เรียกลุงเมบีบ้างอ่ะ
ๆ ไม่ได้เลยนะเรียก baby ก็โดนลุงฟาดโบยเลยอะไรอะไรเรียกอะไร
แล้วปกติเรียกกันว่าไง
เขาเรียกลุงเอเรียกเหมือนหลาน
อ๋อเรียกลุงเลย
ลุงเอ
เรียกตามหลานเรียกอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ
แล้วพี่ย่าล่ะเรียกพี่เป๊กว่าอะไร
ก็ daddy
อะไรนะ
daddy กับ mommy ไง
daddy daddy daddy
Daddy
daddy กับ mommy
อ๋อ
เรียกตามลียาเรียก
เรียกตามลียาไง
แล้วพี่
ดี
ใช่
กระเบนล่ะคะเรียกน้องคุณว่าอะไร
ก็เรียกคุณครับเรียกคุณธรรมดาไม่มีอะไร
เรียกน้องคุณแล้ว
ใช่ครับผม
คุณ
คุณเรียกพี่เบนว่า
ไอ้อ้วน ไอ้สกปรกอะไรเงี้ย
เออแต่ก็ตรงนะก็ตรง
ชอบด่าชอบด่า ฮะ
ก็ตรงตาม character
ไม่ตรงดิคุณไม่ตรงคุณสะอาดแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็เขาก็ต้องเรียกตรงตาม character สิแจ็คแล้วฝนตกเยอะๆนี่แจ็คเหม็นชื้นหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอา เนี่ยชอบร้อน
น่าจะเหม็นเปรี้ยวๆเนาะ
เออแจ็คดูต้องเหม็นชื้นไงไม่รู้ว่าเหม็นป่ะ
เออใช่
ไม่เหม็น
เราเป็นคนเหม็นไหม
แต่ไม่ค่อยอาบน้ำอันนี้ยอมรับมันหนาวมันหนาว
ก็ต้องมีกลิ่นนะเนาะ
เออ
อย่าลืมเชียร์บอลไทยกันนะครับผม 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม
วันคืนนี้เนาะ
ใช่บอกช่องไม่ได้
ใช่
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนเลยนะคะกดแล้วคุณจะได้ดูคลิปอื่นๆอีกเพียบเลยกดเลย